พี่น้องจ้าตำบักถั่วจ้า ตำบักถั่วใส่ไอ้ บักฮุ่งนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง ตำบักถั่วเผ็ดๆจ้ะ จ้ะ
ว้าว
มีเนี่ยไก่ด้วย มีหัวใจไก่มีตับจ้ะพี่น้องมีไก่อบน้ำจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้แม่วาคนอุบลพาแซ่บจ้ะพี่น้องพากินตำถั่วจ้ะพี่น้องตำถั่วใส่ ถ้าบักฮุ่งน้ำจ้ะพี่น้องบักฮุ่งมันเหลือเสียดายแม่วาก็เลยเอามาฝานใส่จ้ะ มี ไก่อบจ้ะพี่น้อง จ้ะ มีตับ
มีหัวใจมีตับ
มี ใจ
มีปีกอันนึง
แล้วก็อันนี้มะเขือจ้ะพี่น้อง ผักมันหลายจ้ะมีมะเขือมากินนำกันเลยจ้า ข้าวเหนียวจ้า
แซ่บหลายข้าวเหนียวเยอะมากหนูไม่เอา ไม่ได้อยากกินข้าวเหนียวเท่าไหร่
หิวข้าว
ดูดิหัวใจน่ากินมากเลย
ไม่เอาแซ่บๆกัน
หัวใจน่ากินมากเลยจ้าหนูพูดก่อนเนี่ย
เอาให้เนี่ยให้มันอยู่ออกไป
มันก็ไม่เป็นไรหนูกิน
มันสุกเปล่ามันแดงๆจัง
เขาทาซอสพวกนี้เขาหมักกับซอสพริกเขามะเขือ บางคนเขาก็ทำสีให้สวยๆแล้วใส่ซอสปาปริก้าด้วย ไม่มีซอสเหรอ
มันจะช้อนยาวเอาช้อนเล็กสั้น
อืม
ไม่ไปขายรสเปรี้ยวไหม มันเปรี้ยวไปเหมือนมะนาวไม่ใช่
จืด ไม่เค็มไม่เปรี้ยว ช่างมัน
มื้ออื่นหมอนัดก็เลยบ่กล้าเฮ็ดเค็มแรงจ้ะพี่น้องจ้ะ อ๋อตรวจเลือด
อุ้ย ตับกระโดด
เนื้อไก่พี่น้อง เนื้อไก่ต้มน้ำปลาบ่เบิดเอามาหั่นเป็นบางๆก็ไปอบพี่น้อง อบกรอบๆมากินกับตำบักถั่วจ้ะ มันตัวใหญ่ตัวใหญ่
มากินนำกันจ้ะ
เผ็ดๆจ้ะพี่น้อง
อืม ไม่ร่วงอ่ะ
เมื่อวานไม่เห็นมันสูงขึ้นไปไม่เห็นต้องประมาณหน่อยหักคอมาหน่อย
อืม แป๊บนึง มือเปิดของข้างเมื่อกี้มือถือสองข้างเลย
อ๋อ นี่แหละพอแล้วประมาณนี้แหละ บ่มีผักหยังหลายพี่น้องจ๋ามีบักไอ้เนี่ยมะเขือเปราะกับ บักถั่วกับอันนี้ใบโหระพา มื้อนี้ฝนตกไม่ว่าไปตลาดตรงข้ามบ้านฝนมันตกพี่น้องมันไปบ่ได้
หนูกลับมาก็ตักฝนแต่ว่าไปปล่อย
บ่ไป
ไปปล่อยทุกวัน
แม่กำลังจะไปหูมันตกแรงมาก ก็เลยให้เดียซื้อมาให้
อืม เนี่ยมีร่มอ่ะ
อืม
เนี่ยมีร่ม
พกแล้ว
ซื้อสวนมาไม่ตำ
อืม กินตับเจ็บไหมย่าง
แซ่บเหมือนกันนะจ้าพี่น้อง
อืมตับอร่อย หัวใจจืด
อืมงั้นว่าจานนี้ตับอร่อยนะ
ตับหวานน้องสนใจไหม
กินเปล่า
ไม่เอาก็อิ่ม
ตับหวาน
ตับหมูตับไก่อันตับไก่อยากให้น้องกินตับ ถ่ายข้างหน้าใช่ไหม ถ่ายวิดีโอ
ไม่ได้ถ่ายมั่ง
ขับน้ำ
ตับของซื้อมั่ง
โอ้ละ
ทำไมช่วงหลังมากินข้าวทำไมรู้สึกปวดกรามแปลก
ฟันจะแตกนะ มันจะแตกหมดปาก
แก่มากเลย
อืม
เนี่ยก็ใช้ฟันปลอมนะ
มันผุ
อีกไม่นานก็ต้องใช้ฟันปลอมแล้ว
จะได้ใช้ไหม
จะตายก่อนใช้แล้ว
อืม คนพูดว่าจะตายจะตายอ่ะตายช้า อย่าห่วงถ้าห่วงเดี๋ยวไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
ห่วงอะไรห่วง
ใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขจ้ะ อยากทำอะไรอยากไปไหนให้รีบไปรีบทำ อย่าคิดว่าอายุเท่านี้ค่อยไปหรือว่าพรุ่งนี้ค่อยไป
เขาอยากจะไปพี่น้องเนาะทุนทรัพย์บ่ทันมี อันนี้เฮ็ดมาจากโดนบ่ทันได้เงินอยู่ YouTube ก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ยากไม่เย็นคักเนาะ
ถ้าไม่มีทุนทรัพย์ก็เดินไป
โอ้
เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเลย 700 กิโล
เรื่อยเปื่อย ค่ำไหนนอนนั้นแหละพเนจรตายพอดี
<laughs>
จะดีมีบ้านมีช่องอยู่ไปมาให้เป็น <laughs> คนพเนจรคนซอย
แรกๆแต่งหน้าไปสวยๆเลยแม่พอไปประมาณแบบ10 กิโลแรกก็คือเริ่มละ วันนี้คนจรจัดก็เยอะแล้ว
แบบ บ้านก็ไม่มีหลายคน เอามีบ้านซุปหัวนอนก็ดีแล้ว สมัยนี้หาเงินยากนะพี่น้องเนาะ
หาไม่ยากแต่ใช้เยอะ นิดเดียวก็เท่าไหร่ละ อุ้ยใจเย็น
ของหยังก็แพงเบิดจ้ะพี่น้อง มื้อนี้รายการบ่นจ้ะพี่น้อง <laughs> กิน
บ่นไปกินไป
กินไปบ่นไป ใบโหระพาอยู่หน้าบ้านเราอะ ก็ยังไม่ค่อยกล้ากินมาเท่าไหร่ <laughs> แต่
ก็หมามาฉี่ไง
ก็มาร์กแมวมาฉี่แต่ว่า
มันฉี่ใส่ก็เจริญเติบโตดี
เราก็เอามานี้ได้ค่ะ เราเอามาล้างมาได้มาล้างแล้วก็แช่น้ำ
หอมหอม คิดว่าที่เขาขายอย่างเงี้ยหมาที่เขาเลี้ยงมันไปฉี่ใส่บ้างวะ ก็ต้องมีบ้างแหละ
หมาแถวบ้านเราไม่ค่อยมีมีแต่แมว
มีสองตัว มันไล่หนูเลย
นะ เหรอ
หนูเคยเดินเข้ามาไงนะไล่หนูไม่เอาแล้วแม่ง
ไม่ถึงบ้านเราป่ะหมาแต่เนี่ยน่าจะแถวไหน
มันอยู่ตรงนี้เลยซอย8 ซอย 9ตรงนี้เลย
เหรอ
หนูแบบอะไรวะคนก็เดินปกติคนก่อนหน้าไม่ไล่มาไล่หนูมาเห่าหนูงงมากสวยเกิน
หมา ช่างมันเถอะมันเห่าคนงาม
สวยเกินไง
<laughs> ตามเพลงเขา
งงมาก
มันว่าไม่ตำเยอะอยู่แล้วเนี่ยจะยุบไปหมด
ไม่เยอะ กำลัง
ตำเยอะ
พอ
กวาดออกมาหน่อย
พิเศษสองคน
คนพิเศษสองคนกินมันก็ต้องพิเศษนะคะ
ตำถั่วก็เยอะก็ใส่ถั่วเยอะแล้วก็ใส่นี่อีกนะเส้นหมดเนี่ยเส้นมะละกอเส้นหมกหุ่งอีก
บักฮุ ง คนพิเศษ เขาเป็นคนพิเศษรู้สึกแปลกๆว่ะ ตอนแรกว่าข้าวเหนียวเยอะเนี่ยหนูจะหมดแล้วเนี่ย
กินมันก็อร่อยมันแซ่บจ้ะพี่น้องจ๋ากินตำถั่วกับไก่ก็หรือแซ่บ กับไก่ก็ซับแซ่บ
เสื้อเขียวเด่นมากเลย
ปลา
ค่ะ ปากแม่ซีดมากเลย
ต้องทาลิปแดงค่อยแดงมาก
นี่ไง
เนาะ ไม่ได้ทา ต้องหั่นบางๆนะ เอาอบจะกรอบ ถ้าหนาไม่ค่อยกรอบ
ไก่ฉีกต้องไปตากแดดก่อนหนึ่งแดดอุ้ย
ต้องมาอบป่ะ
ใช่ เหมือนขนมปังกรอบอ่ะเขาก็ต้องไปตากผึ่งไว้ก่อนแล้วค่อยมาอบ อบไฟอ่อนๆด้วยต้องแบบ150อ่ะ
ชิมตับ ชิมหน่อย
ผักมันหวานดี ไม่คาวละ ตอนนี้กินอ่ะ
ไม่เคยกินข้าวมันกินมั้งข้าว เป็นงานที่สองพี่น้อง มื้อ5 บาท
อืม
ตำถั่วแกงกับถั่ว
ไม่กินมะเขือเทศเลยเหรอ
แล้วขอที่สู้หน่อย มะเขือเทศเนี่ยกรอบๆใหม่ๆให้เจ๊ซื้อมาให้ ใหม่มาก
กินไปตั้งหลายอันนี้เนี่ย มะเขือเทศเขามีพริกอยู่ข้างใน
เผ็ดใช่ไหม พริกแห้งตำพริกแห้ง ตำพริกแห้งมันสิหอมพี่น้อง ถ้าพริกดิบมันสิแม่ว่ามันขิวๆ
ไม่กินไก่ยัง
โอ้แม่กินไก่นี่ไงไก่ฉีกไก่อบของแม่เนี่ย
ค่อยมาแคะหลังกล้องใช่ไหม กินคำนี้ก่อน คำสุดท้ายของหนูเอง
แซ่บพี่น้อง เผ็ดเผ็ด พริกเผ็ดเผ็ดจ้ะ ไม่ได้กินโดนจ้ะพี่น้อง อันครัว เผ็ด ยิบพริกเผ็ด เวลาหลายพี่น้องเดี๋ยว ไม่ว่าไปก่อนจ้ะพี่น้องกินต่อคือเก่าจ้ะพี่น้องบ้านอิ่มอยู่จ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะจ้ะเออจ้ะจ้ะจ้ะ เพชรดินพันกัน
ขอบคุณหลายๆจ้าจ้ะ
ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเขามารับชมจ้า วันนี้ไปก่อนจ้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย